สายด่วนโค้งสุดท้ายให้ปังงวดนี้เด้อ 31 กรกฎาคม 66
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีคืนหมาหอนค่ะทุกคน พรุ่งนี้ประกาศผลสอบแล้วนะ มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยค่ะ ว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังไปด้วยกันเลยนะคะอ่ะสมุดมาปากกาพร้อมนะคะ ทุกคนขอให้เราสอบผ่านไปด้วยกันเลยวันพรุ่งนี้นะคะ เรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา คลิปนี้เป็นการประมวลผลตัวเลขมีทั้งข้อมูลใหม่ และข้อมูลเก่าที่นำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งมาเริ่มดูกันเลยนะคะ เริ่มจากชุดตัวเลขของแอดพายตาเทพนะคะสำหรับงวด 16 กรกฎาคมให้ 3 ตัว 503 2 ตัวเน้นๆ 03 มาเข้า 3 ตัวนะคะ และสำหรับงวดใหม่ 31 กรกฎาคมแอดพายตาเทพให้มานะคะ สายด่วนของแอดพายให้มาจะมี 457 กับ 657 นะคะ อีกครั้งนะคะ 457 กับ 657 2 ตัวจะมี 96 และ 49 นะคะ 2 ตัวลงล่าง 96 และ 49เอามาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าสายด่วนของแอดพายตาเทพจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของคุณเต้ยนะคะ งวดนี้คุณเต้ยให้มา 31 กรกฎาคม เป็นเลขซองลับนั่นเองเด่นที่เลข 7 นะคะ 2 ตัวจะมี 27 73 หมัดเดียวเน้นๆ 60 นั่นเอง ส่วน 3 ตัวเน้นๆ หางเดียว 675 นะคะ ซึ่งเลข 675 3 ตัวหางเดียวของคุณเต้ยนี้ ถือว่ามาตรงกันเลยนะคะ กับสายด่วนของแอดพายตาเทพ สายด่วนแอดพายก็ให้ 3 ตัว 657 675 มาเช่นเดียวกัน ตรงกันเลยที่ 3 ตัวหางเดียวของคุณเต้ยงวดนี้เอามาลุ้นกันว่าเลขของคุณเต้ยจะเข้าไหมนะคะ และตามมาด้วยเลขของสาวน้อยร้อยล้านให้มางวดนี้นะคะ เป็นเลขสรุปวงในของเขานั่นเอง 31 กรกฎาคมนะคะ ทุกคน 3 ตัวจะมี 592 593 และ 594 นะสำหรับเลขพิเศษของแอดสาวน้อยร้อยล้าน นั่นก็คือเลข 94 52 และ 54 นั่นเองสำหรับ 2 ตัวลงล่าง เน้นๆ เม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข 14 นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดสาวน้อยร้อยล้านจะเข้าไหมนะคะ และทีนี้ใบนี้เป็นเลขของแอดอนุวัฒน์นะคะ ทุกคนงวดที่ผ่านมาก็นำมาฝากนะสำหรับเลขของแอดอนุวัฒน์นะคะ 2 ตัวลงล่าง งวดที่ผ่านมาให้ 62 อยู่นะ เลขก็ออก 62 แต่ว่าไม่เข้าตัวเน้นนั่นเอง และสำหรับงวดใหม่แอดอนุวัฒน์ให้มา 31 กรกฎาคมนะคะ 2 ตัวลงล่างเขาให้เน้นที่เลข 94 94 เม็ดเดียวเน้นๆเลยนะคะ ตัวกันจะมี 97 98 และเลข 96 นั่นเองนะคะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้นะคะ ตัวเน้นก็คือ 94 เน้นลงล่างของแอดอนุวัตมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดอนุวัตจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ คลิปนี้เป็นการประมวลผลตัวเลขแอดมินอาจจะพูดไวนิดนึงนะคะ มีหลายตัวเลขด้วยกัน และสำหรับใบนี้เป็นเลขของแอดวิษณุนะคะ ทุกคนงวดที่แล้วหลุด 1 กรกฎาคมเข้า 05 และ 31 กรกฎาคม 3 ตัวหางเดียว 204 นะคะ ส่วน 2 ตัวจะมี 20 24 และเลข 04 นั่นเอง ส่วนตัวการจะมีเลข 92 กับเลข 90 นั่นเองสำหรับงวดนี้เลขของแอดวิษณุมาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมงวดนี้นะคะ และทีนี้เรามาดูการที่เลขทารากันบ้างดีกว่า สถิติเข้าติดกันทั้งหมด 3 งวดติดนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันต่อสำหรับงวดที่ 4 31 กรกฎาคม เลขราคานะคะ ทุกคนเลขราคาให้มางวดนี้เด่นที่เลข 7 กับเลข 4 3 ตัวจะมี 724 729 705 และ 754 นั่นเอง ส่วน 2 ตัวลงล่าง เน้นที่เลข 4 จะมี 41 42 49 แล้วก็มีแถม 3 ตัวให้ด้วย นั่นก็คือเลข 430 นั่นเองสำหรับเลขทาขออภัยค่ะ เลขราคางวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้าอีกเป็น 4 งวดติดไหมนะคะ และจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะ ทุกคนเป็นเลขจากผัดไทยจานเด็ดนั่นเอง ซึ่งสถิติเข้ามาแล้ว 2 งวดติดเลยตามภาพนี้เลยนะคะสำหรับงวดนี้งวดที่ 3 31 กรกฎาคมให้มาจานพิเศษ 093 นะคะทุกคน แล้วก็จานรองลงมาจากพิเศษ 360 จานธรรมดา 2 ตัวจะมี 60 90 93 และเลข 03 นั่นเองมาลุ้นกันนะคะว่าจานไหนจะมานะคะ จานพิเศษหรือจานธรรมดามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยสำหรับผัดไทยจานเด็ดนะคะ รวมไปถึงแอดกรใบฟ้านะคะนำมาเน้นย้ำกันอีกทีนึง ให้มางวดที่แล้วเข้า 62 และสำหรับงวดนี้ 31 กรกฎาคมแอดกรให้มานะคะ 3 ตัวจะมี 325 326 327 และ 735 นั่นเอง 2 ตัวจะมี 25 26 27 35 36 และเลข 37 นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันนะคะว่าเลขของแอดกรใบฟ้าจะเข้าอีกไหมเนื่องจากว่าเลขของเขาเข้าบ่อยเดินดีนะทุกคนติดกันหลายงวดเช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับใบนี้งวดที่แล้วให้เม็ดเดียว 30 เลข 3 ตัวไม่เข้านะคะ มี FC บางคนบอกว่าเขาให้ถูกไหมเพราะว่า 3 ตัวออก 530 เขาติ๊กถูกเพราะว่าเขาให้เม็ดเดียว 30 นั่นเองนะคะทุกคนส่วน 3 ตัวเขาให้ 630 แอดมินก็แจ้งอยู่ว่าเกือบเข้า 3 ตัวนะคะงวดที่แล้วแอดมินไม่ได้นำมาฝากนะใบนี้เข้าให้ 30 นะคะก็เข้า 30 ตรงๆเลย และสำหรับงวดใหม่นะเซียนระยองให้มา 31 กรกฎาคมนะคะ 2 ตัวบนฟ้าเน้นๆเม็ดเดียว 990 และ 2 ตัวลงล่างเน้นๆเม็ดเดียว 9229 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของเซียนระยองจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นเลขของแอตโตให้มา 31 กรกฎาคม 2 ตัวบนฟ้าเน้นๆที่ 35 3 ตัวให้เน้นห่างเดียวเลยนั่นก็คือเลข 935 539 นั่นเองนะ 2 ตัวลงล่างให้เน้นเม็ดเดียวเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลข 07 นั่นเองสำหรับงวดนี้เลขของแอตโตมาลุ้นกันนะคะว่าเลขของแอตโตจะเข้าไหมเลขของเขาก็ถือว่าสวยเช่นเดียวกันนะคะและทีนี้นำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งแอดพฤหัสเข้า3ตัวมาแล้ว3งวดนะคะทุกคนมาลุ้นกันต่อสำหรับงวดนี้นะคะเข้า3ตัวมาแล้ว2งวดนะคะงวดที่แล้วเข้า2ตัว30เท่านั้นมาลุ้นกันต่อสำหรับงวดที่4 31 กรกฎาคมให้มาจะมี1 2 4 1 2 5 1 3 4 1 3 5นะคะ3ตัวบรรทัดล่างนะคะจะมี3 2 4 3 2 5 3 3 4และ3 3 5 2ตัวจะมี2 4 2 5 3 4และ3 5เอามาลุ้นกันสำหรับเลขของแอดพฤหัสว่าจะเข้าอีกติดกันเป็น4งวดติดไหมนะคะรวมไปถึงใบนี้ @IQ Idea 31 กรกฎาคม2ตัวให้เน้นที่เลข05ส่วน2ตัวชุดรองจะมี94 16และ04 3ตัว2หางด้วยกันนั่นก็คือเลข405และ805แอดมินก็เพิ่งเห็นเช่นเดียวกันนะคะมีเลข0594และ16นี้ตรงกันเลยกับเลขฝันแอดมินเช่นเดียวกันมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับเลขของ @IQ Idea งวดนี้นะคะทีนี้มาดูกันที่เลขทูบนะคะทุกคนเลขทูบนะคะเป็นเลขทูบที่จุดที่บ้านกับที่คำชะโนดได้เลขเดียวกันนะคะทุกคนเลขทูบงวดนี้นะคะที่จุดที่บ้านกับที่คำชะโนดได้เลขเดียวกัน31 กรกฎาคมงวดนี้เลขทูบก็คือ742นะคะ7กับ1คือตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นจะมี742และ142ซึ่งแอดมินนำมาฝากทางเพจญิ๋งไอซ์พารวยแล้วตั้งแต่ช่วง6โมงเย็นวันนี้นะคะแอดมินนำมาฝากตั้งแต่6โมงเย็นวันนี้แล้วนะใครที่ยังไม่ติดตามสามารถติดตามได้นะคะเพจญิ๋งไอซ์พารวยซึ่งชื่อเพจนั้นก็อยู่ใน intro ตอนจบของคลิปนั่นเองนะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับเลขทูบนะคะและทีนี้มาดูกันที่เลขของแอดสุภาวดีนะคะสำหรับเลขเด่น10ล่างของเขาเข้ามาเดินดีมากเลยนะเข้าบ่อยเดินดีติดกันทั้งหมด5งวดติดเลยนะคะสำหรับเลขแอดสุภาวดีเป็นเลข10ล่าง10ล่างงวดนี้นะคะมาลุ้นกันว่าจะเข้าอีกเป็น6งวดติดไหมงวดนี้31 กรกฎาคม10ล่างของเขาคือเลข0กับเลข2นั่นเองอีกครั้งนะคะ10ล่างนะคะงวดนี้จะมีเลข0กับเลข2เป็นเลขของแอดสุภาวดีมาลุ้นกันว่าเลขของเขาจะเข้าอีกติดกันเป็น6งวดติดไหมนะคะรวมไปถึงเลขฝันนะคะทุกคนเลขฝันงวดนี้31 กรกฎาคมนะคะจะมี16 05 49 นะคะ ทุกคนเลขพิเศษที่แอดมินให้เพิ่มเติมจะมี 06 07 ที่ไม่ใช่เลขฝันนะคะ ทุกคน 06 07 ระวังจะออกเลขล่าง 08 นะคะ ทุกคนอ่ะโอ้ยตายแล้วนะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงเลขพิเศษ 06 07 ปรากฏว่าออก 08 วาซ่านนะคะอ่ะมาลุ้นกันบางคนก็บอกว่าเลข 0 ลงล่างอย่างแน่นอนอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้ รวมไปถึงใบสรุปเลขนะคะ สรุปเลขงวดนี้ 6 หางนะคะ ทุกคนงวดนี้ก็จะมีเลข 29 นะคะ 04 42 15 39 และเลข 19 นั่นเองนะคะสำหรับใบสรุปเลขเลข 6 หางแอดมินนำมาฝากนานแล้วเพียงแต่ว่านำมาเน้นย้ำให้อีกทีนึงเอามาลุ้นกันสำหรับงวดนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆ รับทรัพย์ไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะ แอดมินเอาใจช่วยนะคะ หลังประกาศผลสอบแล้ว หยุดปิดเทอม 2-3 วันนะคะ ทุกคนเทอมนี้แอดมินหยุดงานแค่ 2 วันเท่านั้น ซึ่งปกติแล้วจะหยุด 5 วันนะคะ ก่อนเปิดเทอมหยุดไปเลย 3 วัน ระหว่างเทอมหยุดอีก 2 วันรวมเป็น 5 วันนะคะ แต่ว่าเทอมนี้หยุดแค่ 2 วันเท่านั้นนะอ่ะทุ่มเทมาก ต้องรวยต้องปังกันแล้วนะคะ งวดนี้แล้วเราค่อยมาเจอกันนะคะ หลังจากปิดเทอมแล้วค่อยมาเจอกันในเทอมหน้านั่นเองนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ขอให้ท่านร่ำรวยกันทั่วหน้า ขอให้มาดังตัวที่ใจหวัง ขอให้เงินไหลมาเต็มกำลัง ขอให้ปังมีแต่สุขพ้นทุกเถินสาธุค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมั่นหมาน สุขขู่สุขคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.